ธุรกิจที่สัมภกร์จับตามองเป็นพิเศษนะคะช่วงวันนี้คุณเป็นคนนึงที่ทําธุรกิจแล้วธุรกิจอะไรที่วันนี้สัมพกร์จับตามองเป็นพิเศษเรามาฟังกันนะคะ1น,นะคะธุรกิจเรื่องของการค้าขายออนไลน์เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายรับรายได้ผ่านการโอนเงินใช่ไหมคะสัมพกร์เขาก็เลยมีเรื่องของภาษี e-payment เ,เ,เข้ามา ที่จะมาตรวจสอบภาษีภายหลังของผู้ประกอบการได้เพราะว่าคนที่ค้าขายออนไลน์อ่ะถ้าไรายได้ที่เราได้รับปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามันถึงเกณฑ์ที่แบงก์นอนแบงก์เอเวอเลททั้งหลายต้องส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากรแบบนี้ก็อาจจะสร้างปัญหาในอนาคตให้กับเราได้ถ้าเราอยู่นอกระบบภาษีนะคะข้อ 2. สําหรับคนที่ทําธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าเวลาคนที่ทาธุรกิจรับเหมาก่อสร้างค่ะ เวลาคุณรับงานคุณจะถูกนายจ้างอะห่าที่เป็นบริษัทหรือเป็นห้างร้านต่างๆพวกนี้หักภาษีณนะที่จ่ายเอาไว้แล้วบางคนนะคะก็เข้าใจผิดคิดว่าตัวเองได้เสียภาษีให้กับทางกรมสมพากรไปเรียบร้อยแล้วแต่ในแง่ของฟางเป็นจริงไม่ใช่นะจ๊ะเพราะว่าในการหักภาษีณนะที่จ่ายเขาบังคับนายจ้างให้ต้องหักและนําส,ส่งกรมสมพากรพอเราอาคาระค่ะละเลยเพ้อเฉยไม่ได้ไปยื่นแบบสแสดงรายการตรงนี้ค่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะเจอภาษีอากรย้อนหลังด้วยเช่นกันนะคะและข้อสาำหรับคนที่ชอบเทรดไม่ว่าจะเป็นการเล่นคริปโตต่างๆพวกอย่างนี้นะคะ่ะบางครั้งนะคะถ้าสมมติว่าในการเทรดคริปโตของเรานั้นนะคะมันจะมีเรื่องของภาษีหักนะที่จ่ายด้วยนะ15%และหลายๆคนเองนะคะก็เป็นการเทรดแต่ก็ไม่ได้เป็นการเทรดผ่าน Exchange ที่อยู่ในกํากับของกรตอตตแบบนี้นะคะ่ะ มันจะมีเรื่องของเงื่อนของกฎมาคะ่ะเวลาเรื่องของการถูกหักภาษีนะที่จ่ายไว้1 5เปซแล้วต่างๆพวกนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นไฟนอนแท็กนะคุณก็ไม่สามารถที่จะเลือกว่าเอ้ยฉันถูกหักภาษีนะที่จ่ายเอาไว้ฉันจะไม่ต้องมาเสียภาษีกับสับรพารอีกไม่ได้คะ่ะคุณต้องเอาไรายได้ในการเทรดคริปโตที่เราได้กําไรนะคือถ้าสมมติเป็นการเทรดผ่าน e x c h a n g ชที่อยู่ในกํากับของกรอตตอ์คุณสามารถเอาขาดทุนมาหักได้แต่ถ้าเป็น e x c h a n g ชนที่อยู่นอกตลาดอะไรพวกนี้ก็ไม่สามารถเอาขาดทุนมาใช้หักกบ ด้วยนะอ่ะอันนี้ต้องระวังนะคะและน,นี่ก็คือ3ธุรกิจที่สัมปกร์จับตามองเป็นพิเศษค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีปาทถูกวิธีบายนวลวันเช็คเอ็กเปิดค่ะและถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้จากอดีตเจ้าหน้าที่สพากรมากกว่า17ปีสามารถกดติดตามได้ที่แอ๊ดไซด์เช็กเอ็กเปิดทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจําไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ